สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์ อกข้าวหลามตัดใหญ่นะครับ นะฮะ เพิ่งได้ของมาใหม่นะครับ วันนี้อยู่ในช่อง เอ กอล์ฟปาร์ค นะครับ วันนี้ก็มาดูจุดคร่าวๆกันนะครับ คุณผู้ชม เพราะว่าของใหม่เพิ่งมาถึงนะครับ นะครับ ความสวยเนี้ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นออกเนื้อทองเหลืองบวกๆนิดนึงนะครับ คุณผู้ชม เนื้อด้านในนี้ก็สุดยอดนะครับ ส่วนมากพิมพ์ข้าวหลามตัดใหญ่นี่ฮะ เห็นไหมครับ ส่วนนี้นะครับหน้าอกข้าวหลามตัดใหญ่นะฮะ ส่วนมากจะแตกตรงในช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชม นะครับ นะครับ ถ้าตรงจุดนี้นะครับ จะเห็นอีกเม็ดหนึ่งจุดตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะอยู่ในช่วงนี้นะ ช่วงแขนนะครับ นะครับ แต่พิมพ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ คุณผู้ชมออกสวยนะครับ นะฮะเนื้อผิวนะครับ ดูเนื้อผิวด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นการพกพาได้ง่ายนะครับ บางตัวนี้จะมีห่วงอยู่ด้านหลังนะครับ คุณผู้ชม แต่ตัวนี้ไม่มีห่วงนะครับ เนื้อผิวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ ซึ่งพระก็มีอายุ สองสามร้อย ปีนะครับ คุณผู้ชมก็บางทีก็สึกหน่อยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ นะครับ อยู่ในการหล่อนะครับ หล่ออาจจะเจอเม็ดหินอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชม ในสมัยก่อนนะครับ นะฮะ ความสวยนี้ก็ สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีนะฮะ คุณผู้ชม นะฮะ เห็นไหมครับ สวยจริงนะครับ นะครับ ดูดินนะฮะ ดูดิน นี่นะครับ ผมได้อุดเทียนไว้แล้วนะครับ คุณผู้ชม นะครับ กลัวดินจะหายไปหมดนะครับ ก็เลย เห็นเนื้อผิวไหมครับ เนื้อผิวของเขานี่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เห็นไหมฮะ เหลืองแบบสวยชัดเจนนะครับ นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ดูแบบชัดๆ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ สวยไหมฮะ นะครับ ความสวยนี้ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ซูมแบบ เห็นไหมครับ ไล่ให้ดูหมดเลยนะครับ เนื้อผิวของพระเก่า ซึ่งมีการผ่านการใช้งานมาเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ครับ ก็หาจุดโฟกัสอยู่นะครับ ดูด้านหน้ากันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ มาแล้วเจ้าของใหม่ก็มารับตัวไปแล้วนะครับ คุณผู้ชม นะครับ เห็นไหมครับ จุด ความสวยของเขานะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ คุณผู้ชม ซึ่งพุทธคุณก็โดดเด่นนะครับ อยู่ในด้านเมตตามหานิยมนะครับคุณผู้ชม ใครที่พกพาจะรู้ได้ทันทีนะฮะว่า พระนี้ดีจริงนะครับ นะฮะ ดูนะฮะดูด้านด้านด้านนี้ครับ ผมสวยนี่ องค์นี้ออกเหลืองบวบๆนะครับคุณผู้ชมดูหน้าตาก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม